สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการทำให้ร้านเราเนี่ยสามารถรับเงินจากลูกค้า โดยการโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเราโดยตรงค่ะ ก็คือสำหรับใครที่เปิดเว็บไซต์มาแล้วอยากจะขายของให้กับลูกค้าในประเทศด้วยเนาะอย่างเช่นขายของให้คนไทยเราให้ลูกค้าคนไทยเนี่ยสามารถโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเราโดยตรง เผื่อว่าคนไทยไม่มีบัตรเครดิตในการจ่ายซื้อของเราใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเกิดใครมีลูกค้าต่างประเทศแล้วเขาไม่มีบัตรเครดิตแล้วลูกค้าทักมาคุยกับเรา เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารต่างประเทศของเราอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ Wise รับเงินหรือเป็น Payoneer รับเงินก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครมีลูกค้าที่เลือก option นี้ที่เลือกที่จะจ่ายเงินผ่านธนาคาร โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตแบบนี้นะคะ คนขายเนี่ยอย่างเราเนี่ยต้องมาจัดการออเดอร์เอง มาดูเองว่าออเดอร์อันนี้ลูกค้าจ่ายหรือยัง ออเดอร์นี้จัดส่งหรือยังนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจที่จะทำไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่ Shopify Admin ของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ Setting เนาะ ในส่วนของ Setting นะคะ มาที่ Payment ค่ะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเห็นคำว่า Manual Payment Method อยู่นะคะ ให้เราคลิกตรงนี้เลย drop down ลงมา จะเห็นว่ามีคำว่า Bank Deposit อยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือตัวเลือกที่จะให้ลูกค้าโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารของเราเนาะ ตัว ซี โอ ดี ก็มีนะคะ คือเก็บเงินปลายทางก็สามารถทำได้ให้ลูกค้าเลือกได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าวิดีโอนี้จะมาสอนการทำ Bank Deposit ก่อนนะคะ คลิกเลย หลังจากนั้น Shopify จะให้เราตั้งค่านะคะว่าเราจะใส่ข้อมูลอะไรบ้าง ในส่วนแรกนะคะ additional detail จะเป็นข้อความที่ลูกค้าเห็นก่อนจ่ายเงิน ก็คือเวลาลูกค้าจะไปที่หน้า checkout ใช่ไหม จะจ่ายเงินเนี่ย มันจะมีตัวเลือกให้ว่าเป็น Bank Deposit ก็คือโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารของผู้ขาย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเขียนคำอธิบายอะไรก็ได้ลงไปสมมติถ้าพิมพ์ใส่เป็นภาษาไทยให้ดูก่อนนะคะ แบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะ payment instruction ช่องตรงนี้ค่ะ จะเป็นข้อมูลที่ลูกค้าจะได้รับหลังจากที่เขากดสั่งซื้อของจากเราเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารของเราเองนะคะ เราอยากให้ลูกค้าโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารไหนก็เขียน instruction เขียนวิธีการบอกตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นอ่าทัพทีมก็ใส่ข้อมูลประมาณนี้ลงไปนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ลูกค้าจะสามารถโอนเงินมาให้เราได้เนาะ ก็คือจะมีข้อมูลทางบัญชีธนาคารนะคะทัพทีมให้บอกว่ากรุณาระบุหมายเลขคำสั่งซื้อด้วย หลังจากโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่อีเมลของร้านเรานะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราคลิก activate bank ได้เลย จากนั้นตรงนี้นะคะมันก็จะมีคำว่า bank deposit ขึ้นมานะคะ มีให้เราคลิก manage ได้นะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะข้อความตรงนี้นะคะ สามารถถ้าใครอยากจะปิดเนี่ยก็คือคลิกที่ deactivate bank deposit ได้นะคะ ก็คืออยากจะยกเลิกการใช้งานก็คลิก deactivate ไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของหน้าร้านนะคะ หน้า checkout เนาะทับทิมอะเลือกสินค้าขึ้นมาอันนึง แล้วก็คลิก add to cart เนาะ แล้วก็กรอกข้อมูลอื่นๆมาเรื่อยๆนะคะ เป็นข้อมูลส่วนตัวของทับทิม แล้วก็ข้อมูล ship to นะคะ ที่อยู่ของทับทิมนะคะ จากนั้นมาในส่วนของหน้าสุดท้ายของการ check out ก็คือหน้า payment นะคะ เราจะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้ค่ะ payment นะคะ จะมีอยู่ สอง อันให้เลือก ก็คืออันแรกของทุกคนอาจจะเป็น Stripe นะคะ ที่เป็นช่องให้กรอกเลขบัตรเครดิตลงไปนะคะ แต่ของทับทิมร้านนี้เป็น PayPal อีกอันนึงเห็นไหมมีคำว่า Bank Deposit อยู่นะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ได้เลย พอคลิก Bank Deposit ปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำอธิบายขึ้นมาเห็นไหมโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารของร้านโดยตรง แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะจากนั้นนะคะ เดี๋ยวทับทิมจะคลิกสั่งออเดอร์ให้ดูเลยเนาะ complete order นะคะ เมื่อ complete order เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันมีข้อมูลตรงนี้เห็นไหมที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนี่ลูกค้าสามารถโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารตามด้านล่างเลยเห็นไหม อย่างที่ทับทิมใส่ไว้เมื่อกี้เลยนะคะ จะเป็นข้อมูลตรงนี้ จากนั้นเรามาดูกันที่ orders นะคะ ใน Shopify Admin ใน orders เนี่ยจะมีคำสั่งซื้อขึ้นมา หนึ่ง อันเนาะ ใน payment status ตรงนี้จะเห็นว่ามันขึ้นว่า payment pending อยู่นะคะ ก็คือระบบยังไม่รู้ว่าลูกค้าจ่ายเงินให้เราหรือยัง เพราะฉะนั้นเราก็คือต้องรอให้ลูกค้าโอนเงินมาให้เรา ส่งหลักฐานการโอนเงินเนี่ยเข้ามาสู่อีเมลของเราก่อนนะคะ อย่าลืมว่าผู้ขายเนี่ยจะต้องเช็คอีเมล หรือว่าหาทางติดต่อกับลูกค้าให้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะคะเดี๋ยวทับทิมลองคลิกเข้าไปดูก่อนเนาะ ในส่วนของข้อมูลคำสั่งซื้อนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นว่ามันขึ้นว่า pending อยู่ แล้วก็ unfulfilled นะคะเอ่อเราสามารถใส่ payment due date ได้นะ สมมติว่าลูกค้ากดสั่งซื้อเข้ามา แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่อะค่ะ เราสามารถคลิก add payment term ได้ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ค่ะว่า จะให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินภายในกี่วันจ่ายเงินภายในวันไหนนะคะ fix date ก็ได้นะ ว่าแบบลูกค้าจะจ่ายเงินภายในวันไหนก็ได้ หรือจะเลือกเป็น within seven days แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ payment due date ก็จะเป็นอีก next เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ถ้าสมมติว่าในภายใน เจ็ด วันนี้ลูกค้าไม่จ่ายเราไม่เราไม่ได้มาอัปเดตข้อมูลอะไรเลยในออเดอร์เนี้ย มันจะเป็นการ cancel order ไปอัตโนมัตินะคะ สามารถจัดการได้เนาะ ในส่วนของถ้าลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วนะคะ เรา confirm การรับเงินของเราเรียบร้อยแล้วเนาะ เราสามารถคลิก collect payment ตรงนี้เราคลิก mark as paid ได้เลยนะคะ ถ้าเราคลิก mark as paid ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยหมายความว่าออเดอร์นี้ได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการส่งของนั่นเองนะคะ หรือบางทีถ้าลูกค้าแบบไม่จ่ายเงินสักทีอะไรแบบนี้เราสามารถ send invoice ได้นะคะ ส่งข้อมูลการโอนเงินไปให้ลูกค้าใหม่ คลิกที่ send invoice ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นการส่งอีเมลนะคะ ไปให้ลูกค้านี่ก็คืออีเมลของลูกค้าเนาะ ส่งเป็น อีเมลจากร้านของเราเองนะคะ ในหัวข้ออีเมลตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ จะใส่เป็นภาษาไทยไปหรือใส่คำอื่นก็ได้นะคะ ในส่วนของ message ก็ใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารก็ได้ ถ้าเผื่อว่าอยากจะให้ลูกค้าแบบ confirm อีกทีนึงว่าแบบเอ้ยลูกค้ามีข้อมูลบัญชีธนาคารของเราแน่นอน สามารถใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารให้ลูกค้าได้อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะทัพทีมจะใส่ข้อมูลตรงนี้อีกหนึ่งรอบ แล้วก็คลิก Review Invoice ดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอีเมลที่ลูกค้าเห็นนะคะ ต่อไปนะคะ สมมติว่าออเดอร์อันนี้ทัพทีมจะคลิก Mark as paid ไปนะคะ ก็คือทัพทีมได้รับเงินจากลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะทัพทีมก็คลิก Mark as paid ไปค่ะ จะเห็นว่า status ตรงนี้จาก pending เปลี่ยนเป็น paid เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นขั้นตอนของการส่งสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแพ็คของส่งของให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยเนาะ ทุกคนเข้ามาที่ออเดอร์นี้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็คลิกที่ fulfill item ค่ะ ในส่วนของ fulfill item นะคะ ก็คือเวลาเราส่งของให้ลูกค้าแล้วเนี่ย เราได้เลข tracking number เนี่ย เรามาใส่เลข tracking number ได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ shipping carrier ก็คือเออใช้บริษัทเจ้าไหนในการขนส่งเนาะ ถ้ามันเป็นของไทยแล้วมันไม่มีนะคะ ทุกคนสามารถคลิก other ตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถใส่ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเจ้าของขนส่ง อย่างเช่นสมมุติใครส่ง Kerry อะไรเงี้ย เอาเว็บไซต์ของ Kerry มาแปะตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ track ได้ คลิกลิงก์แล้ว track ได้เลยแบบนี้เนาะ จากนั้นติ๊กถูกตรงนี้นะคะ send shipment detail to your customer now ก็คือ ก็คือระบบเนี่ยจะส่งอีเมลแจ้งลูกค้านะคะว่าร้านเราส่งของให้แล้วนะ tracking number คือตรงนี้นะคะ แล้วลูกค้าสามารถเช็คได้จากลิงก์นี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่มีลูกค้าที่โอนเงินผ่านธนาคารมาให้เราเนี่ย ออเดอร์ทุกอย่างอ่ะเราจะต้องมาจัดการเองในนี้นะ ในใน Shopify Admin นะคะ ต้องมา confirm ในระบบเองว่าลูกค้าจ่ายเงินแล้ว พอเราส่งของเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมา confirm ในระบบเองว่า เอ๊ะ เราส่งของแล้วนะ เอาเลข tracking number มาใส่นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งอีเมลไปแจ้งลูกค้าด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ